สีขาวอยู่แต่มันได้แค่สิบม้วนว่าซั่น เลย มันดีที่ที่สีแดงเลือดนกบ้างก็ได้นะคะสีแดงเลือดนกก็ได้ แต่ว่าสีเทาเลือดนกก็สีคือมันเป็นสีหลักเลยที่เป็นสียอดฮิตมาก
หวัดดีจ้าหวัดดีทุกคนจ้า
หลากหลาย
เจอกันอีกแล้ว
แต่
สไตล์ยายภาคนเก่า
สีผู้หญิงก็ได้สิ
มาเด้อ มาเด้อ
ชอบแบบเรียบ
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เปิดห่วงรออยู่เด้อจ้า
ที่ได้บัดนี้เยบนก็เลยเขาก็เลยส่งสีให้เลือกว่าพี่มันมีหลายสีอยู่นะพี่อยากได้
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าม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 า
สีอย่างอื่น
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาคุยกันมื้อนี้สิมาอัปเดตเรื่องเงินให้ฟัง
บน ต้องการสีเทานะคะนั่นเราบ่มีได้แค่สามม้วนสามม้วนนี่เลยเป็นชุดหนึ่งนะคะได้ชุดหนึ่งม้วนหนึ่งละสาม เปิดชุดหนึ่งละสามม้วน เลยได้มา
หวัดดีจ้า
แค่นี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
สนใจก็อย่าลืม add เฟซ add ไลน์ add เม้นเบอร์เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าที่
ผู้ใดน้อมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ผู้ใดน้อเขามาหายายภามาคุยนำกันเร็ว
จับจอง ได้ อ่า support นะคะก็
ทุกคนมาคุยเป็นเพื่อนยายภาหน่อย
ก็ได้นะคะเบอร์นะคะเบอร์ก็ศูนย์เก้าหกสองแปดศูนย์สี่ศูนย์หกสามนะคะหรือจะเป็น ไลน์นะคะไลน์ไลน์โอ้ยบทบอกก็ถือ ดันดินมาเป็น ก็ พิมพ์ไปที่พิมพ์ค้นหาไปที่
มาเด้อมาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
เพิ่มเพื่อนเนาะเขาก็ต้องไปตรงโอ้ผู้ใดเห็นหน้าไป
มาคุยนำกันเด้อจ้า
อ่า ยู บี โอ เอ็น หนึ่งสี่สามนะคะเป็นพิมพ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยู หนึ่งสี่สามนะคะอันนี้คือลายสำหรับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ไทยสงเลื่อยไทยสงธรรมดา
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
บนล่างนิดนึงนะเลื่อยไทยสงแล้วก็ ดูที่โปรไฟล์นะคะพอพิมพ์ค้นหาแล้วมันเห็น เห็นว่าคนหลายตัวที่ไป บนนั่นบนนี้บนหลัง
วันนี้สบายสบาย อยู่บ้านแบบสบายสบายเชิญค่ะ
เขาก็เบิ่งเอาว่า รูปโปรไฟล์
เชิญค่ะ
ให้คลิกมาที่ รูปโปรไฟล์ที่มี ที่เหมือนกันกับ รูป YouTube นะโปรไฟล์ YouTube แล้วก็แล้วก็ที่ว่ามี headphone ที่หูนะคะมีหูฟังที่หูสองอันนี้คือยายบนเป็นคนถือแล้วก็ยายบน ยายบน
ไม่เห็นมีเพื่อนอยากคุยกับเราเลย
ชาแนลลูกสาวชาแนลก็ให้ให้ลูกชายเป็นคนใช้นะคะ
ไม่มีใครคุยกับเราเลยนะ
เฟซนั่นลูกสาวเป็นคนใส่แทนนะคะพี่น้อง นั่นแหละตามนั้นเนาะพี่น้อง
หาสวนหมู่ก่อนนะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ
หาสวนหมู่มาคุยนำกันนะบ่มีคนคุยนำเลย
เพื่อนพี่ๆทุกคนนะคะ มาก
<laughs> มาแม่ผู้ใดอยากคุยนำแม่
ตามกันให้กำลังใจ
ขึ้นมาแม่จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีทุกคนนะคะ
ของที่ดีพี่น้อง นี่เหรอเพิ่นว่า
อืมไม่มีคนคุยนำเฮาเลย
ทำอะไร ด้วยความกล้าตำไฟเขาเขียว คือกลับอยู่หอแห่งโฮงเดียวกัน
อืมอืม
สร้างกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ
เออเพิ่นคือเว้าดีแท้สาธุสาธุเพิ่นอวยพรให้พุ่นน่ะในทีวี
ให้ฮักกันแน่นไว้
สาธุ
คือข้าวเหนียว
<laughs> ทีวีอวยพรให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นคำผญานะคะพี่น้อง่ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดอยากฟังผญา
มาคุยเป็นหมู่แหน มาคุยเป็นหมู่แหน่ท่านเศรษฐ
เมื่อละคำก็ได้เนาะ
ี
ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำฝ่ายเขาเขียวก็คือกำอยู่หอแห่งโฮงเดียวกัน สร้างกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อคือป่าไม้มาบังเกาะฟ้า
เชิญแล้วก็บ่มีคนคุยนำเฮาเลย
ให้เจ้าฮักกันแน่นคือข้าวเหนียวปั่นแก่น
อืมอืมอืม
อย่าสุเพ แตกน้ำคือดังน้ำท่วม
อื
เขาพี่น้อง บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอให้ไลค์
ม สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายภามีแนวมาโชว์บ่มีคนมาเบิ่งเลยเนาะ
ตั้ง
มีแนวอยากโชว์ไม่มีคนมาเบิ่งเลย ไม่มีคนมาเบิ่งนำเลย เฮ็ดจั่งใดนี่พี่น้อง ทุกคนบ่มีคนอยากคุยนำยายภาเลยติหืม หืมหืมหืมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ หาสวนหมู่ก่อนนะ <laughs> หาสวนหมู่เบิ่งหาสวนหมู่มาคุยก่อนบ่มีหมู่มาคุยนำเลย โอ้ยท่านเศรษฐีเอ้ย ไปไสหมดน้อ อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม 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 บ่มีคนคุยนำบ่มีคนมาคุยนำลงก่อนนะ
ก็ตำบักหุ่งข้าวนะมันบ่แซ่บก็ได้เซาแล้วล่ะพี่น้อง
ลงก่อนนะบ่มีคนคุยนำเลย
ก็สิมานั่งเฮ็ดงานต่อ นั่งเฮ็ดงานต่อนั่งเฮ็ดหยังนั่งพัก
อื
พี่น้องมื้อนี้คือสิเริ่มลงมือ
ม
อ่าเฮ็ด น้ำพริกนะคะ
เปลี่ยนช่องก่อนจ้าเปลี่ยนช่องทีวีก่อน ก็เปลี่ยนช่องทีวีก็สิเปลี่ยนช่องเจ้าของนำเด้บาดบ่มีคน ผู้ใดนี่โอ้ยเพิ่นอยากมาจั่งใดน้อเราก็อายเนาะ มาแล้วน้องยามาแล้ว
ก็ให้ญาติพี่น้อง
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ไทยสามารถเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกนะคะสามารถสั่งได้นะคะให้ที่อยู่นะคะให้ที่อยู่ญาติพี่น้องในเมืองไทยได้
อืมอืม อืมอืมอืม
อ่าบางคนถามมาว่ายาย เราส่งเมืองนอกบ่ ราคาถ้าเมืองนอกโดยตรงเจ๊ผมก็อยากรับนะคะเพราะว่า
บ่มีคนมาคุยนำนั่งยิ้มอยู่จั่งซี้ล่ะ
ยายมันยาว
นั่งยิ้มอยู่คนเดียวนี่ล่ะ นั่งยิ้มอยู่คนเดียวรอหมู่มาคุยนำ
เพราะว่าเราเกรงใจ
มาคุยนำแหน่ท่านเศรษฐี
เขาซื้อของกิโลละ สามสี่ร้อยแต่ว่าเขาส่งถูกกว่าบาทแล้วก็เสี่ยงด้วยกับการที่จะขายเกี่ยวบ่รู้ว่าสิ
อืม หาชวนหมู่มาคุยนำก่อน
เจ๊บนก็เลยบ่อยากรับปากนะคะถ้าถ้าพี่น้องของเรา เอฟซีของไทยก็มาเมืองไทยแต่สร้างเอา
สิหันไปใส่กำลังสิคุยน้ำเอามามาจ้ามามามาเอา มาจ้ามาคุยคุยยายพาหันไปเซิ้นหมู่ตัวนั้น เอาพี่ติดตามน้องอะ อืมพี่อ่านบ่ออกแหมท่านเศรษฐีน้องอีหยังล่ะน้องอภิสมัย อภิสมัยตุกเตน้องชื่อหยัง
สำหรับ เอฟ ซี เนาะ
น้องอภิสมัยบ่ล่ะ เออจ้าอภิสมัยปัดโธ พี่คือยังอ่านภาษาปากีสออกว่ะเมื่อละซันเด <laughs> หวัดดีจ้าน้องลาอยู่ไสตอนนี้สำบายดีบ่ มาขึ้นมาคุยกันเปียงล่ะคือบ่เข้ามา เข้ามาคุยกันตัวจังสิได้มีหมู่ เข้ามาคุยกันจะได้มีเพื่อนนะจ๊ะ น้องสาว น้องบีมคือบ่เข้า อยู่เพชรจ้าอ๋อเฮ็ดหยังอยู่เพชรเนาะทำอะไรอยู่เพชรคะ ทำอะไรอยู่เพชรบุรี เพชรบุรีบ้านเฮาตอนนี้กะ เอ่อสองทุ่มเนาะสองทุ่มสองทุ่มยี่สิบ เอ่อ Sweden บ่ายสองจ้ะบ่ายสองยี่สิบ อภิสมัยเฮาเป็นหมู่กันใน เฟซบุ๊ก เด้เนาะพี่ว่าคันจำบ่ผิด อภิสมัย พี่ว่าเฮาเป็นหมู่กันใน เฟซบุ๊ก แท้คันจำบ่ผิดเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแมนแมนแมน <laughs> อืมพี่คือเชิญพี่คือเชิญหมู่เพิ่นคือคือขึ้นบ่ได้หึ พี่เชิญนะแต่ทำไม เขาขึ้นไม่ได้พี่ก็งง น้องบีมน้องบีมน้องบีมเข้ามาแล้วน้องบีมมาเร็ว น้องบีมขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาน้องบีม <laughs> ส่วนไผก็ว่ามีคนคุยนำมันลงไลน์เด้สิบอกให้ ลงเด้อ ขึ้นบ่ได้เป็นหยังคือขึ้นบ่ได้อีก หืม อีหยังพี่ก็งงคือขึ้นบ่ได้น้องบีม ทำไมมันขึ้นไม่ได้น้องบีมลองลองออกแล้วเข้าใหม่สิว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้พี่ก็งงเหมือนกันนะ อืม ทำไมมันขึ้นไม่ได้ เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มยอดเยี่ยมชมได้สูงสุดสามคนเพิ่นว่าจั่งซี้แหมน้องบีม มันคือบ่ได้ เนี่ยพี่กดเพิ่มแล้ว คือบ่ได้น้องบีม ถ้าเบิ่งเด้อพี่สิส่ง ลองเบิ่ง อืม อืม ลองเบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะ น้องอภิสมัยเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรอยู่เพชรเนาะ สิลองเชิญคนอื่นดูอ่ะลองเชิญดูบีมลองเชิญสิ ลองเชิญสิหนูว่าขึ้นได้ไหมเมื่อกี้มีคนขอเข้าคนหนึ่งนะผู้ชายแต่ว่าพี่ ไม่รู้จักเขาไงมัน ได้แค่ยิ้มไง <laughs> ก็เลยไม่กล้ารับ <laughs> ทำไร่ โอ้ทำไร่ดีจังเนาะทำไร่อะไรเอ่ยที่เพชรไร่สับปะรดเหรอ ไร่สับปะรดหรือว่าไร่อะไร ที่เพชรบุรีพี่เคยไปเที่ยวอยู่นะ กุยบุรีเอ้ยไม่ใช่กุยบุรีนั่นมันประจวบคีรีขันธ์เนาะพี่เคยไปเที่ยวกุยบุรี สงสัยผู้ติดตามไม่ไม่ ไม่เกี่ยวไร่ทุเรียนอู้ไร่ทุเรียนลำไยดีจังเลย อยากไปเที่ยวด้วยจังเลย ไร่ทุเรียนลำไยป้าดดีเนาะ อยากไปเที่ยวน้ำเด้พี่พาสิกลับบ้าน ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะจะไปเดือนกุมภานะหนูจะไปจริงๆนะ หรือว่าหนูอายุไม่ครบ <laughs> อายุไม่ครบสิบแปดนางบีมเว้าไปผู้สาว เจ้าเป็นหยังคือขึ้นบ่ได้ข่อยบ่เข้าใจคนอื่นเจ้าคือขึ้นได้หมด อ่ะ เราไปลองขึ้นไลฟ์คนอื่นดูไหมว่าคนอื่นว่าน้องบีมจะขึ้นได้ไหมแล้วพี่จะเข้าร่วมเนาะ ทำไมมันขึ้นไลฟ์พี่ไม่ได้วะงง อุตส่าห์สิมาขี่โม่ขี่คุยให้ฟังเรื่องเรื่องเงินมือนี่เลยบ่ได้โม่ซ้ำ ได้บ่ได้คุยซ้ำโอ้ยเนาะ ขึ้นไม่ได้เหมือนกันอีหยังวันนั้นตัวเองยังขึ้นน้องติ่งได้เลยเห็นอยู่ไว้ๆยังขึ้นไลฟ์น้องติ่งได้เลย น้องอภิสมัยพี่พาไปจริงๆนะ ให้กลับไปถึงบ้านก่อนนะพี่พาจะทักไปเราเป็นเพื่อนกันใน เฟซบุ๊ก <laughs> ได้เลยได้เลย ไลฟ์นี้เอาเอาเอาลง YouTube ได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตทั้งสองสามคนเนี่ยเอาลง YouTube ได้ไหม ทั้งน้องบีมทั้งน้องอภิสมัยอ่ะ ได้ไหม ถ้าได้พี่พาจะเอาลง YouTube ว่าจะอัปเดตเรื่องเงิน ได้เลย โอเค โอเค โอเคเลย อืม มีคนเคาะใจให้เราด้วยนะ เคาะให้ตัวเองก่อน ต๊อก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  น้องบีมก็ได้ โอเคเลย ขออนุญาตแล้ว เดี๋ยวพี่พาจะเอา จะเอา จะเอาอันนี้ลง ลง ลง YouTube แล้วก็จะบอกว่าโปรดติดตาม เราจะอัปเดตเรื่องเงินให้ฟัง โอเค โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคนะคะ อืม เว้าตั้งโดน ได้หัวใจดวงเดียว โอ้ย ได้เว้าตั้งโดน น้องบีมเขาจะเสียหายหัวใจดวงเดียว น้องบีมเราลองลงใหม่นะ น้องอภิสมัยเดี๋ยวพี่พาลงใหม่ แล้วเรา แล้วเราค่อยขึ้นใหม่ แล้วดูว่าน้องบีมจะเข้าได้ไหมเนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เชิญ พี่เชิญน้องอภิสมัยนะนี่ มัน มันมี มันมีคำเชิญ หนูลองขึ้นซิ ขึ้นได้ไหมลูก หนูลองขึ้นกับพี่พาดูว่าขึ้นได้ไหม พี่เชิญแล้วน่ะ หนูลองแตะตรงไอ้ขอเข้าร่วมน่ะ อืม พี่ก็กดเชิญแล้วนะเนาะ เข้าไม่ได้ พี่ไม่ต้องลงหรอก อ้าว ก็พี่อยากลง ก็พี่อยากลงแล้วพี่ก็ จะลองเข้าไลฟ์คนอื่นดูบ้างไง เข้าไลฟ์คนอื่นว่าเราจะ ว่าเราจะเข้าได้ด้วยกันไหมน้องบีมเนาะ เอาไหมน้องบีม เราไปเข้าไลฟ์กับน้องเคนไหม ไปขึ้น ไปขึ้นของน้องเคนไหม เข้าไม่ได้เหรอคะ เข้าทำไมเข้าไม่ได้ พี่ก็งง พี่เปิดห่วงแล้วพี่เชิญหนูแล้วด้วยนะน่ะ น้องบีมก็เข้าไม่ได้ น้องอภิสมัยก็เข้าไม่ได้เนี่ย พี่พาเชิญแล้ว คนติดตามไม่ถึงเข้าไม่ได้ ทำไมวันนั้นหนูเข้าของน้องติ่งได้ น้องอภิสมัยคนคนติดตามเยอะหรือยังคะ น่าจะเยอะแล้วนะพี่ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่นะคะ อืม ทักทาย ทักทาย ทักทายทุกคนค่ะ พี่เขา คนติดตามไม่เยอะเหมือนกัน อ๋อจ้า อ๋อเหรอ อืม อ๋อ อ๋อ ยังไม่เยอะเหมือนกันเนาะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่พาลงใหม่ แล้ว แล้วเรา แล้วเราไปเข้าไลฟ์คนอื่น ไปขึ้นไลฟ์คนอื่น ไปขึ้นกับเขา แล้ว แล้ว แล้วจะลองดูว่า ว่าน้องสองคนจะขึ้นได้ไหม ว่าน้องบีมกับน้องอภิสมัยจะขึ้นได้ไหมเนาะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่พาจะลงแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ เดี๋ยวพี่พาเชิญ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ